สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มื้อนี้
BaoMai NaNon พี่น้องมื้อนี้กับบ่าวหมอน
กับ มัน
บ่าวหมอนนอนบ้าน
อันนี้ เอาว่านอนบ้านมื้อนี้ใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใส่เบ็ดกบ
อันนี้คือคือหยัง
ขี่ไส้เดือน
ขี้กระเดือนเนาะ อันนี้ก็คือเบ็ดของเฮาใส่เบ็ดกบมื้อแลงสิได้ซำใดพี่น้องถ้าเบิ่งไปนำกัน
ไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง ติดตามไปครับตอนนี้BaoMaiสิติดตามลังขึ้นไปพี่น้อง ตามลังขึ้นไปพี่น้องเอ้ย
ไม่ บอสไป
ใส่เบ็ดกบพี่น้องใส่เบ็ดกบโอ้มันจะมืดๆแน่เนาะ
ใส่กันแล้วว่า
เดี๋ยวสิวิธีใส่ของเพิ่นนะพี่น้อง เดี๋ยววิธีใส่
ไปอยู่ประเทศไทย บ่ได้ใส่หลายปีเลยสามปีแล้ว
สิมานคือเก่าอยู่บ่ สิมานคือเก่าอยู่บ่แต่เก่าเต็มของบ่
อย่างว่านี่แหละ
แต่เก่าเด้ สมือนี่ก็สิคือเก่าอยู่บ่จัก
ฮะ ลงเลยว่า
มันลงห่วยบ่กบนะ ห่วยใส่อยู่ห่วยแล้วขนาดน่ะ อยู่ทุ่งนาพี่น้องยังเลาะใส่อยู่แถวทุ่งนา
หลังที่สอง
หลังที่สองตอนนี้พี่น้องเอ้ย มันก็อยากมืดๆแน่เนาะเพราะแสงแดดมันยังเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นำบ่มอนไปมื้อนี้ จะเพิ่นสิพาไปฮอดไสแหละ จะเพิ่นสิพาไปสอดไส เอาเนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็ยังเลาะเลาะถ่ายไปเลาะเลาะใส่ไปเรื่อยพี่น้อง เราใส่ไปกบไปเรื่อยพี่น้องตอนนี้
ลงพี่น้อง ไปตามไป
วิธีใส่ของเพิ่น
นี่ครับก็สิใส่
ก็ใส่เดือนนี่พี่น้อง
เบ็ด หลังนี่เบามอนรับประกันว่ามือแรง
ตัวใหญ่
บ่พลาด
ตัวใหญ่บ่
ขี้เกลือนหอยคือเก่า
<laughs> หลังที่อะไรวะหลังที่สี่
นี่สิ
อันนี้หลังที่สี่เนาะพี่น้อง
อยู่ไว้แล้วพี่น้องมือแรง
หลังที่สี่มีต้นไม้พี่น้องนี่ มีต้นต้นกุ้งเนาะตอนนั้นเพิ่นยังเมาเกี่ยวเขาอยู่พี่น้องพวก ยามยามมือเว้นแล้วเพิ่นไปเกี่ยวเขารับจ้างยามมือแรงแล้วมาเกี่ยวเขาเจ้าของ หาเงินหลายทางเพิ่นว่ะ โอ้ยเสียงลมวุ่นๆเลยพี่น้องเอ้ย หนาวจักที่ส่งขาสั่นเสียงแขนสั่นเราจั่นอยู่
น้ำมันก็เป็นยังไงพี่น้องเอ้ย
บอลมันแห้งก็แห้งอีหลี บอลบ่แห้งก็บ่แห้ง หลังที่ห้าเนาะตอนนี้เนาะ
ก็มันใส่เบ็ดกบเป็นอะไร
พอได้ป่นอยู่เด้มื้อแลงเนาะ
เอาไปเลยพี่น้องเลย
อยู่ทงไฮ่ทงนา หากินแบบธรรมชาติพี่น้องบ่ต้องไปยุ่งกับในเมือง ชีวิตของบ้านนอกเฮาเนาะ ชีวิตบ้านนอกคอกนา
บรรยากาศเขากำลัง
เขากำลังเหลืองเริ่มเหลืองพี่น้อง
เริ่มแล้วนะใกล้ที่สุดแล้วพี่น้อง
คันเขาสุกมันอยู่ในหัวเขาเจ้าว่า อันนี้เขาเหลือง
เรื่องบ่
เออ เขาเหลืองแล้วแนวนี้นะเห็นบ่ อันนี้ก็พี่ตรงเขาของบ่ไม้ดอกตัวนี้เนาะ บ่ไม้ดำหัวแท้แท้เลย เพื่อสิแล้ว มันก็งามสนิทแล้วพี่น้องตัวนี้มันเป็นขาวดำเนาะตัวขาวว่านเนี่ยโอ้ย มาน่องมาแน่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นหน้าข้างๆของเพิ่นนี่หน้าเขาเจ้า เป็นหยังเดี๋ยวนี้
ตอนนี้มันก็ยุ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ของ เริ่มยุ่งแล้ว
แล้วเราก็ปลดได้คือเก่า เป็นเป็นจากล้างพี่น้องเอ้ยบ่ได้นับซ้ำนี่นะ
ประมาณห้าสิบผู้จัก
ห้าร้อยนี่
ร้อยป่ะ
นี่ร้อย ประมาณเก้าสิบปลายห้าร้อยนี่แหละ
โอ้แหงลายแท้ใส่สิเบิดบ่สักเนี่ย
เออสองอันใส่เบิด
แหงบ่หมดแหงคักแล้วเนาะ เสียบใส่เสียบใส่แล้ว
โอเคนะ
เออวาย
แน่นอนได้หมด น้องบ่ได้เลือกคนไหนนะ ไปหาไปมาทางนี้ทางนี้นะมันลายพี่น้องไง เอาสิมาโง่คันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคือว่าเห็นคือป่านี่พี่น้องบนบนเขาเป่งน้ำเนาะ เป่งน้ำออกไปให้หน้าเนาะน้ำลาย
ตั้งแต่แปดบอลนี่น้องเอ้ย
วิธีหา หาหาอยู่หากิน ชีวิต บ้านนอกพี่น้อง ก็อยู่แบบจนๆ คันสิจื้อได้จื้ออยู่ว่าบ่อนใส่บัดนี้ว้าย
จื้อบ่หมอนจื้ออยู่
ตัวนี้น้อยก็แล่นมานำบังนี่พี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นได้กบได้มื้อเช้านี่ เพิ่นมานกบได้ตัวนี้น้อยนี่นะ เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวเข้ามาแล้วเห็นกบเพิ่นก็ได้กบ โอ้เสียงลมวูวู เข้ากล้องเบิดแล้วบ่จัก
เราก็ใส่ไปเรื่อยๆพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อแลงมารอลุ้นกันนะพี่น้องเนาะ เอานะพี่น้องตอนนี้ก็ เลาะเลาะมาจนฮอดแคมน้องแล้วพี่น้องใส่เบ็ดมาพี่น้อง บ่าวมอนเพิ่นก็เลยเลาะใส่เบ็ดมาแคมน้องน้องก็ใหญ่ใหญ่เติบพี่น้องน้องตัวนี้ เพิ่นก็จก จกปีนี้แหละพี่น้องน้องตัวนี้
ยกเดือนได้ปะ
เดือนหกนี่แหละ เดือนห้าเดือนหก
อ่าเขาปล่อยปลาเนาะ
เขาปล่อยป่าอย่างนี้
เขามาใส่ใกล้แต่ว่าหน้าพี่น้องเจ้าของใครอยู่เขาบอกว่า มันหลักป่าดี
นาพี่น้องเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เพิ่นกระจกไปประมาณ จักหมื่นวันนี้วะเฮาก็สิลืมๆวะ ประมาณ สามหมื่น ผมจะ ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ป่ายพุ่นละพี่น้องมันน้องใหญ่เติบเด้ตัวนี้นี่เด้พี่น้อง มันก็ใหญ่เติบอยู่เนาะพี่น้องตอนนี้ บ่ตกตะกี้มันเป็นน้องนิดหน่อยแต่เขาจกมันเป็นน้องใหญ่ๆนะ ถ้ามันดินเพียงเนี่ยมันสิราคามันสิแพงแน่พี่น้องอันนี้มันเป็นน้องแน่หน่อยนึงมันก็สิราคาถูกแน่หน่อยนึงเนาะ ตอนนี้เขาก็เลยเลาะเลาะไปพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆยังเบ็ดก็หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย แสงแดดก็มันบังขี้เมฆแน่เนาะ ก็เลยบ่อยากเห็นปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ได้เรื่องอยู่ดอกซ้ำนี้ มีมือแรงเลยที่มา พาพี่น้องมาเบิ่งอีกมือแรง ตอนนี้ก็ยังพามาเบิ่งกันตอนใส่กันพี่น้อง
วิธีใส่เบ็ด
วีใส่เบ็ด ของบ่หมอน
BaoMai เคยใส่บ่
ใส่แต่บ่หมาน
แสดงห้ามบ่ย้านจังบ่มา
โอ้ยช่วงนี้มันบ่ยานแล้วมันหยุดมันหนาว
หนาวอ่ะ
<laughs> ก็ยามร้อนมันหยุดนะยานอยู่ดอก
แม่นบ่
เออ บ่หมานคือหมาน้อยตัวนั้นเด้ โอ้ยมีแข้งขี้ตมติด อยู่กับดินอยู่กับตมมันนี่แหละ มาหน่อยๆก็มักซอกก็ได้พี่น้องเอ้ย ริบๆๆๆไปใช้ไปกันแล้วนะนิดหน่อยนะ นี่ก็เป็นเข่านะพี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวนี่
เกี่ยวแล้วแล้วล่ะพี่น้อง
เกี่ยวเป็นพอดแต่น้ำยังเต็มไหมนะ ตาฝนตกมาเนี่ยโอ้ย บ่อยากเว้าเลยนะมื้อนี้เพิ่นก็เกี่ยวมื้อเช้าเลยพี่น้องตัวนี้แต่ฝนตกมาเนี่ยโอ้ยซ้ำสิเปียกเบิด เพิ่นก็เลยโอ้เบิดหลายหมื่นเติบอยู่ได้ในนี่นะ จกน้องแล้วก็เฮ็ดหัวอีกเด้นี่ หัวน้ำมักจับ ซื้อ ซ้ำว่าซื้อแล้วจ้างเขาแทงให้เด้ แล้วขัวก็ได้
ลักละ
ซาวซาวห้าสามสิบ อืมแต่ไม่เขาเองเด้ แต่ซื้อเขาละไม่ลักละสี่สิบบาทถ้าเขาซื้อของเขาเจ้า
ลักแบบนี้บ่ถ้าเป็นลักกลุ่มเด้
เออ ลักกลมก็บ่ฮู้คือกัน ลักกลมมันก็สิแพงกว่านี้ อันนี้ลักอันนี้มันลักละสี่สิบบาทคือว่า ตามไม้เนาะไม่ ไม่แข็งดีก็ราคาแพง เอานะพี่น้องตอนนี้เขาก็เลาะเลาะใส่ บ่หมอนก็เลาะเลาะใส่เบ็ดขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง
หอดเสียงแล้วตอนนี้
ฮอดเทียงคือเก่าพี่น้องมาดิ ใกล้สิได้กลับเทียงแล้วพี่น้อง หัวเบ็ดก็ใส่บ่เบิดดอกยังประมาณนี้แหล้วพี่น้อง เอานะพี่น้องไปติดตามรับชมมือแรกนะพี่น้อง มือแรกมาติดตามรับชมกันว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดพี่น้อง เอานะพี่น้องตอนนี้เฮา กับบ่หมอนเนาะ กำลังไปพี่น้อง ยามเบ็ด ใช้ลังแรกนะ
นี่นั่นแหละ
ลังแรกพี่น้องนี่ บ่ถือซ้ำพี่น้องเอ้ย
ล้างที่สอง
เอาเบิ่งลังที่สองกันพี่น้อง
เก้า
หลังที่สองพี่น้อง บ่ถึกบ่ถึกพี่น้องบ่ได้ล้มพี่น้องเอ้ย
ล้มก็บ่ได้
ล้มลม มาลุ้นน้ำกันนะพี่น้อง ว่าสิได้สิเห็นสิได้จักโตพี่น้องเอ้ย หลังที่ว่าบ่ม้อนว่าบ่พลาดพี่น้อง
ป่านยังขี้ครับ
<laughs> ยังคือเก่าพี่น้อง
เดี๋ยว
ใส่เดือนตายแล้วจ้ะ
ได้แล้ว กินจะหน้าหน่อยแต่นี้ไง
โอ้ หลังที่ว่าบ่บ่ม้อนว่าบ่พลาดพี่น้องนี่อยู่กกกุ่งคือเก่านี่
ได้
บ่มีจักโต เราไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันว่าสิถึกบ่ถึกจักโตนะพี่น้องเอ้ย หากินมานบ่มานว่าสิได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่บ่พี่น้องเอ้ยล้มก็ล้มพี่น้องเอ้ยล้มหลายหลาย เอาเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ย่างมาฮอดหลังหลังจากว่าหลังที่เท่าไรแล้วพี่น้อง
อืม
มาเรื่อยพี่น้อง มา
จบแล้ว
ถือกบแล้วพี่น้อง
โอ้พ่อใหญ่ไปได้
ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องนี่
อืม
เงี้ยงออกอยู่ไฟน่ะเอออย่างนั้นละที่เห็นอยู่เออได้เรื่องเด้อพี่น้อง เออน้ำกันนี่ <laughs> จนว่านั้นจนสิเครื่องเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย จนสิเครื่องเบ็ดน้องก็ได้ตัวนึง <laughs> บ่มันบ่มัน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 เนาะ
น้ำมันหน่อย
โอ้ย น้ำก็จนว่าตอนเฮาใส่น่ะน้ำบ่ได้หลายปานนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
บัดที่ว่าตอนมายามเพราะน้ำจน ท่วมสิท่วมเบ็ดเลย
อืม เขาเป่งน้ำมาได้นี่
เป่งน้ำมันไหลมาเด้น้ำ เป่งมันแต่เข้าสุกเนาะ เลาะๆไปเรื่อยพี่น้อง ไปรอรุ่นอีก
ใส่เบ็ดป่าไปเลยลูก
หลังหลังต่อไปพี่น้อง เอาเลยพี่น้องหลังหลังต่อมาน่ะพี่น้อง หลายๆมาหลายหลังเติบแล้วพี่น้อง มาฮอดหลังนี่กันหลอนพี่น้องบ่ถือซ้ำ
ตัวนี้หน่อย
ใส่กระปู เอา
เอาไหมแกะไหม
ใส่
ตัว
นี่ นี่
ตัวน้อยก็ได้เอาไปจี้วะ
นี่แล้วเว้ย หน่อยกับกระปู อาหารเฮาพี่น้องนี่บ่ได้กบเฮาก็เอากระปูพี่น้องเอ้ย นี่ใส่ของไว้ ใส่ของไว้คือเก่า ไป ไปรอรุ่นหลังต่อไปพี่น้องเอ้ยรอรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง ว่าสิได้บ่ได้อีก
จับยังไม่รู้
เดี๋ยวพี่น้องพอแมงดาเลยเด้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  เด้เสียงไฟเฮาน่ะ เด้น่ะ นั่นน่ะเสียงไฟเฮาน่ะ ตัวเยื้องนี้ไม่ไฟตัว
เออเห็นนะ
นี่น่ะ
จับได้ป่าวะ
ได้แล้วเว้ยได้พ่อแมงดาเลยพี่น้อง แนวกินแนวกิน
นี่พี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวพอดีจับให้เบิ่งพี่น้อง บ่มอนจับขึ้นมาให้เบิ่ง
เดี๋ยวทางนี้แบบตะฟู
ได้แล้วเลยพี่น้องนี่แมงดาพี่น้อง เอาไป
อ่ะ
ยามต่อไปยามเบ็ดเฮา เฮาก็นี่ช่องซองเงียงเบิ่งบ่เห็น เห็นแมงดาพี่น้องเอ้ยแมงตับเต่าก็มี แมงตับเต่าก็ตัวนี้น้อย พอได้ปิ้งพอได้ป่น ไปที่ตามมึงอ่าลังต่อไปอีกแล้วพี่น้อง
หลังเป็นหลังเป็นพี่น้องเอ้ย
เอานะพี่น้อง ถึงมาถึงอู้ลื่นรุ่นพี่น้องถึกถึก
เฉยๆพี่น้องเอ้ย
มันมันพี่น้อง ตัวที่ช่อง <laughs> ยามจนครึ่งเลยพี่น้อง
สิเบิดแหละ
ถึกตัวที่ช่องนี่เอาจับเอา
อ่า อ่า
เรียบร้อยมันมันพี่น้อง
นั่นแหละ
ยามจนว่า จิเบิดเบ็ดเลย ก็ก็ถึกตัวที่ช่องนี่พี่น้องเอ้ย มันมันมันมาสองคนว่าสิวะสิได้สองตัว
อืม
รอรุ่นมืออื่นเศร้าอีก เฮ้อ เอาละพี่น้องแต่เรารุ่นนั้น
หลังต่อไป
หลังต่อไปพี่น้องนี่เพิ่นกำลังเกาะเสดือนพี่น้องมารุ่นรุ่นอีกหลังต่อมาพี่น้องจะสิถึงบ่ถึงเนาะ ถึงแล้ววะ โอ้ ตัวที่สามพี่น้องมันมันมัน
คือว่าคือว่าพี่น้อง
คือแล้วคือแล้ว เด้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  ตัวที่สามพี่น้องโอ้ย
อ่า
มันมันพี่น้อง มามวนนอนบ้านหาใส่กบ หาใส่เบ็ดกบพี่น้อง
นี่พี่น้องมันก็สีทองกับสีขาวกัน
เอ้ยตัวนี้แหละ
ต้องส่งเลย
ไป ยังอีกประมาณสามสี่หลังพี่น้อง กะสิกะสิเบิดเลย ยังคือเก่าพี่น้องหลังนี้ บ่ถือกบ่ถือก ใส่เดือนยังคือเก่า ลมวีวีพี่น้องเอ้ย บ่แม่นลมเอากล้องโอ้บ่จักฮะ ฮะ
จะเอ๊ะพี่น้อง
ฮะ
พี่น้อง
คือได้ยินเสียงนั่นมันเต้นอยู่ๆโคโคโคไปเด้ คือได้ยินเสียงมันเต้นไป
ถึงต่อถึงถึง
โอ้โหบ่ถือเปลี่ยนไส้เดือนไหม
ตอนนั้นคือว่ามันไปเห็น
ไปพี่น้อง รอเบิ่งอีกหลังสุดท้ายป่าวะ
ยัง หลังถึงบ่จำว่าได้
ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ยังได้แต่กบสามตัว
บ่มีครับ
บ่มีพี่น้องหลังนี้พี่น้อง
บ่มา
บ่ม่วน
เอ๊ะบ่
แล้วโอ้บ่หวานพี่น้อง บ่ถึกบ่ถึก นำบ่ม่วนไปพี่น้อง เพิ่นพาไป
เปิดคนใส่ดิ
เพิ่นเป็นคนใส่เด้ ใส่ก็จักจำเบ็ดเจ้าของได้อยู่บ่ใส่วันใด
ได้
สงสัยจำบ่ได้แน่ได้แน่แหละ ใส่ดิ
นะพี่น้องมามาลุ้นหลังกันกัน บ่ได้พี่น้องยัง้
โอ บ่ถึกอีกแล้วพี่น้อง
มาลุ้นหลังสุดท้ายพี่น้องไหม
อ๋อพี่น้องมาลุ้นลังสุดท้ายเพิ่นว่า
บ่ที่
โอ้โห
เออ
สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องบ่มี
บ่มา
บ่ถึกได้สามโตพี่น้อง สำหรับตอนกลางคืนนะพี่น้อง ได้กบสามโต <laughs> เบ็ดประมาณเก้าสิบลังปลาย เก้าสิบปลายลังนะพี่น้อง <laughs> มา มาเบิ่งมื้ออื่นเช้าอีกพี่น้องว่าสิได้ หน่อยได้หลายเดี๋ยวประมาณสิพามาเบิ่งตอนเช้าอีกพี่น้อง
ไปรุ่นเลยครับ มาพบกันให้พี่น้องมากันยังเศร้ากันเลย
เอานะพี่น้อง ยามมื้อเช้าพี่น้องยามเบ็ด
โอ้ย เอ้ยมาพี่เม็ดเร็ว
มึงได้พี่น้องมามามันก็คบกันพี่น้องมามา
มาพี่แม่ มาพี่มาพี่สิอย่าเป็ดอย่าเป็ด
มามาพี่น้อง
เร็วเร็ว
มาลุ้นๆกันพี่น้องสิถึกบ่ถึกแล้ว
มาถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
โอ้ถึกแล้วพี่น้อง
ถึงแล้วโอ้ยใจแม่นตัวน้อย
ตัวบักใหญ่นึง <laughs>
นี่พี่น้องเอ้ย
ตัวบักใหญ่พี่น้องยามมื้อเช้าพี่น้อง แต่เช้าๆเลยนี่ บ่เช้าปานใดแหละมันช่วยเติบแล้วนี่
เลยแล้วเฮ้ย
ตะเวนกำลังเริ่มสิขึ้นแล้วพี่น้อง
โอ้ยมาเนี่ยพ่อมานะโอ้ย
มาก็มาทำกันพี่น้อง เอาพี่น้องเลาะเลาะยามไปพี่น้อง เลาะกูเบ็ดเด้ยามมื้อเช้าบัดนี้
มาพี่น้องมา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 เร็ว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  เร็วพี่น้องถึงแล้ว
ถือกยังโอ้ย
พี่น้อง เออ
ถือกพี่น้องถือกถือก
เออ
มานมานมานพี่น้อง ตัวที่สองพี่น้องใหญ่เติบได้ตัวนี้
ไปพี่น้องยังสวย
มีแต่เอะนี่ก็ปิดแต่ปลาเข่าพี่น้องเอ้ย เขามันเริ่มซุกกันเนี่ยมันพอเกี่ยวได้พี่น้องเนี่ย มันพอเกี่ยวแล้วเขาเขาเจ้าได้นี่พี่น้องเอ้ย เอ้ย มันมันพี่น้องสองตัวแล้วมื้อนี้ <laughs> ตามเพิ่นไปพี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งหลังที่บ่มวนว่าบ่พลาดบ่พลาดพี่น้องบ่พลาดแต่คืนนี่
นี่นี่เดือนเก้านี่นะพี่น้อง ถึงแล้ว
เรียบร้อยพี่น้องเออ
บ่ฟาดยังวะ
บ่พลาดเลย
เอ้ยก็จังงานแหละถึงแล้วนะ
ร้อยพี่น้องเอ้ย ตัวที่สามบ่
ครับ
ใหญ่เติบพี่น้องใหญ่เติบ
เมื่อคืนนี่พลาดเดี๋ยวมันทันมากินนะเมื่อคืน
เออ เลาะไปอีกพี่น้อง มันมันพี่น้องเอ้ยยังคืนนี่ประมาณปานใด นำเพิ่นไปพี่น้อง
ไหนมันถือว่ามันถือว่า
อ๋อเนาะพี่น้องตัวนี้มันรูดพี่น้อง
ตัวใหญ่เติบได้นี่
เออตัวใหญ่ได้นี่
ถือปลาเขาอยู่
บ่เมื่อคืนเอามาเบิ่งเมื่อกี้เดือนยังอยู่
ลกบ่ตัวนี้บ่ว่ามันคันลกบ่
มาสวยโพดแล้ว
หลอกลงล้างไหมพี่น้อง
มันเทื่อเทื่อมันถึกแต่คืนเนาะมันก็ไปแล้วเนาะ มันก็บ่ดี
มาพี่น้องมาเบื้องหลังนี่พี่น้อง
โอ้พี่น้อง
บัดหลังมันบรุษจะแม่นตัวน้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ตัวกี้รุดอีกตัวใหญ่ตัวนี้ตัวน้อยตัวมันบ่รุดพี่น้อง มันมันพี่น้องมันนั้น
มาคันนี่บ่ เสร็จแล้ว
ลุ่ม
มา
นำไปพี่น้องนำขึ้นไป พี่น้องร่างนี้มาลุ้นกันพี่น้อง เรายามมันโดนๆแล้วพี่น้องโดนเติบเลยเบ็ดกระไดบักลายนึง
อีกแล้วพี่น้อง
ใช่ใช่ โอ้
น้ำจนแห้ง
โตบักไงนึง
ไม่แย่ปานใดพี่น้องเอ้ยพอได้กินพี่น้องเห็น
พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องเอ้ย
หลายตัว ร่วมกัน
พอได้ป่น พอได้ปิ้งพอได้ป่นพี่น้องเอ้ยนี่ ก็รอบไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ เออแม่นแม่นแม่น เอานะพี่น้องนี่ฮะก็ฮอด แคมแคบห่วยแล้วพี่น้อง
จากหลังที่เท่าใดเบ็ดหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย รอบเรื่อยๆยังบ่ถึงกบอยู่
หลังเครื่องนึ่งเลยแหละ
หลังครั้งนึง
<laughs>
อ้ากระปูกินมาจ้ะพี่น้องเอ้ย
ใส่ใส่
โอ้ย BaoMaiจับเอากระปูเอาไหมจับเอาบ่เดี๋ยวจับเอา
โอ้ถือกบเสือพี่น้อง
กระปู
จับจับจับ
เดี๋ยวจับเอากบไป
นี่กระมกระปูกำลังกินพี่น้อง เอาทั้งสองอย่างเลยพี่น้องโอ้นี่นี่นี่
เอาให้เรียบพอไหม
กระปู อยู่ในหูออกมากินกับกินกบพี่น้อง นี่ก็ตะเวนก็เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องหูแดงแดงขึ้นแล้วผู้ เลยมาเซิงห่วยนี่มันมีป่าบังเนาะ พูน เริ่มสวยเติบเลยแล้วนี่ ยามเบ็ดยังบ่แล้วเถื่ออยู่เอานะพี่น้องตอนนี้ก็ข้าวก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง
เกี่ยวแต่ว่าฝนตก แห้งน้ำ
น้ำมันก็เป้งมันผูงแน่พี่น้องน้ำยังบ่ลายยังไง
เพื่อน้ำสีแห้งครับฝนตกมายังไม่แห้งเชื่อ
ข้าวมันจิก้อยเลยนี่พี่น้อง มันจิล่มเลยยามเบ็ดต่อไป
มาเลาะเบิ่ง สิอยากเบรกหลังต่อไปพี่น้องอ้าวถึงแล้วพี่น้อง
โอ้ถึกอยู่โยกช่วงย่วงพี่น้องเอ้ย
ถึงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มานมานพี่น้อง
ถึงสิตัวใหญ่กระยามันสะสมไปเรื่อยๆอ่า
สะสมไปทีละหน่อย ประมาณเท่าไหร่วะ
จักจากลังที่เลยหลายเลยประมาณสามสิบลังเลย
โอ้ โหเพิ่นกระตัดข่าวแต่เช้าแต่เช้าพี่น้อง เงี้ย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 นี่ผู้ เช้าเลยได้
เพิ่นก็มาสอบ
โอ้ เพิ่นตัดข่าวแต่เช้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มอมอนก็ย่างไปทางนั้นนี่พี่น้องเขาก็นำไป ย่างเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
เขา
เขาบ่ไม้ตัวนี้พี่น้อง หลังตัวนี้ถึกถึกแล้วมาลุ้นกันพี่น้อง
เอาพี่น้องถึงแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้องถึกแล้ว
เจ้าเจ้า
เจ้าพี่น้องเจ้า ตัวโลงเติบพี่น้อง
ใส่แน่เฮียเจอไอ้ตัวนี้
ใหญ่เติบพี่น้องเอาจ้ะจับจับเข้าของเลย
นี่ครับครับ ฮะ เมื่อคืนเนี่ยมาถึงอ่ะ
หลังเมื่อคืนเนี่ยมันบ่ถึกนะนี่นะ
ท่านได้กินเมื่อคืน เอาไปแล้วเนี่ยให้ยัง
คือเด้สื่นไปเทิงได้หลังเทิงน่ะ เด้น่ะที่เราเห็นอยู่แล้วพี่น้องตอนนี้บ่บอยกันเลาะเลาะบ้านลัดกันพี่น้องบ่ไว้กันอย่าบ้านรักดีกับบ่ถึกพี่น้อง มาเบิ่งรักดีมันสิถึกถึกพี่น้องพี่น้อง
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
ถึกตัวใหญ่ป่ะ
โอ้ยใหญ่ไปได้พี่น้องไงพอได้กินคือเก่า
โอ้
อ่า
เป็นกับตะกบวิดีมันกบบ่ใหญ่เนาะ
กบคือเก่านี่ <laughs> ว่ามันเขียดโม่ได้พี่น้อง
เฮ้อ โอ้ยบ่ไม่เป็นหวัดเว้ย อากาศเย็นแล้วเป็นหวัด
โอ้มันอยากรูดเป็นยังไงเดี๋ยวนะ
เอ้ยแค่แต่แต่มาทันกันนะ ตอนนี้มัน
ตะเวนเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง
ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องผู้
โอ้ เริ่มชีวิตอัน
สวยเติบเลยแล้วนี่
ชีวิตอันต้นไม้แล้ว
วิทย์ไปไหมเหรอ เลาะไปเรื่อยๆเลาะเมื่อพี่น้องเลาะยามเมื่อกู้เบ็ดเมื่อพี่น้อง จนมันตะเวนขึ้นแล้วเห็นว่ามันขึ้นมาทันทีนะจนมันแดดออกแล้วนี่ กบก็จะมันสิลุดเบ็ดไปเลยพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องมาเบิ่งหลังต่อไปพี่น้องพี่เด้เด้พูดพูด
ข้างในหลังเขา
พูด
เขาใส่สิบ่
พูดใจเดี๋ยวบ่จื้อนะพี่น้อง
ลงเบ็ดเจ้าของนะพี่น้องย่างลง
คอยเลี้ยวไปจะเฮ็ดแต่คันมันจะถือบ่ถือพี่น้อง
ใส่เลยหลังนี่
เอากัน
โอ้ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
โอ้ถือถือถือพี่น้อง
โอ้เกือบรุดพี่น้องปลาเขา
คาปลาเขาพวกนี้มันจองหมดแล้วพี่น้องขาเขาจนยองหมดเลย
จะเอไอ้หนุ่มรถไถ
ตัวใหญ่เติบพี่น้องตัวนี้ จีรุดเลยนะป่ะ
บอมันบรุษง่ายแล้วคนก่อนนั่น
เออ กองค้างเทิงวะ
อืม
บ่ไปกันเป็นวัดเนาะ จนได้ก็เป็นอำเภอแล้วขนาดนี้ มันก็คักกะลีได้หันนะ เราเราถามประมวลปวดก่อนพี่น้อง ขอให้กระซ้อมซ้อมหาเบ็ดจากอยู่อ่างใดเลย ปวดยากนะมันพันต้นต้นเข่านะพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่เติมพี่น้องใหญ่กว่าตัวตัวตัวแต่เก้าเนาะ
อืม
ตัวนี้นะ อ๋อเนาะพี่น้องไปเบิ่งโตใหม่พี่น้องโตใหม่จะคิดถึงบ่ถึกหลังใหม่ไป
ไว้ไว้นะ
เอาละพี่น้องตอนนี้ก็ช่วยแล้วพี่น้องเว้ย เลาะมาได้จนว่าตะเวนมันขึ้นแล้วพี่น้องพู
จามเบ็ดยังไม่แล้วอยู่
ยามเบ็ดยังบ่แล้วอยู่เบิ่งเขาจะตัดเขาเกี่ยวเขาอยู่ แต่เรายังอยากเลาะยามเบ็ดกู้เบ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันหลังต่อไปอีกพี่น้องมันสิถึกบ่ถึก หลังต่อมาพี่น้องถึก
หลังนี้ บ่ถือ
โอ้พี่น้องถึกแล้วพี่น้องนี่เต้นยุ่ยๆอยู่นี่ว้าย
อืม ถืออีกแล้ว
ถึกอีกแล้วถึกอีกแล้ว
อืมพอได้กิน
พอได้ปิ้งพี่น้องพอได้ปิ้งพอได้ป่น คันบ่หาคือบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ย หาไปเลยละพอได้กินพี่น้อง
เอาเบิ่งหลัง
ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ได้พี่น้องตอนนี้ก็ถืออีกแล้วพี่น้องบางบอสมันยากเลาะก่อนเนาะ
ใกล้สิเบิดแล้วเบ็ดเฮาใกล้สิเบิด
ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง
กะยังถืออยู่พี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะไปพี่น้อง
เราไปเรื่อยๆ
ยังเบ็ดอยู่ประมาณหาหกหลังถือว่าวันนี้
เอานะพี่น้องตอนนี้ก็ถืออีกแล้วพี่น้องมันมันพี่น้อง มันกบมันกบตัวบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่ากะกบคือเก่า
โตบ่ใหญ่
ผมไม่เขียดกิโม่ได้นี่พี่น้อง
จะเป็นตัวน้อยพี่น้องเอ้ย
พอได้ป่นพอดีโตนี่สำนีพอดีป่นพี่น้องเอ้ย
ก็ นี่ครับมันตามทั่ว ปิ้ง
ปิ้งกบตับบักทั่วหรือว่าป่นกบ หลังต่อไปพี่น้องคิดถึงบ่ถึงเนาะ เอาละพี่น้องตอนนี้ก็ใกล้ฮอดเที่ยงเลยพี่น้อง
มาหลังสุดท้ายแล้วมัน
ฮอดลาใกล้สุดท้ายเลยพี่น้อง
มาเบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้องถึงบ่
คิดถึงบ่ถึงเลยพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งน้ำกัน
มาลุ้นลุ้นกันพี่น้อง
เนี่ยคือมีคือมีสาระ
หลังสุดท้าย
บ่ต้องสิถึกพี่น้องเอ้ยสิเดือดเดี๋ยวบ่ร้อนครับพี่น้อง
เอาละพี่น้องเดี๋ยวจะมาฮอดเทือนแล้วสิเมื่อนับเบิ่งพี่น้อง ฮอด
ได้โซ
ฮอดเที่ยงมันสิได้จักโตพี่น้องตอนเช้าเนาะเมื่อคืนนี่ได้สามโตพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าคือสิไข่แน่อยู่ดอกพี่น้อง นี่ก็คือเที่ยงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวฮอดเที่ยงเดี๋ยวมาไปใส่เบิ่งเดี๋ยวพี่น้อง เอาละพี่น้องตอนนี้ฮอตเที่ยงแล้วพี่น้อง
ครับ
ฮอตเที่ยงแล้วเฮา
ลงมาผัก อ่าลุงมาให้แล้ว
ได้หลายได้หน่อยเนาะพี่น้องมาเบิ่งกัน
อันตัวนี้มันขึ้นนะ
ตัวเมื่อคืนนี่สักตัววะ
เออ
สามสี่ตัวนี่แหละสามตัวเพราะว่ามันเลือนเนี่ยกบตัวเก่า
เออ เอาเบิ่งกบครับ เอกตัวพี่น้องฮะ หนึ่งตัว
นับให้เบิ่งพี่น้อง
สองตัวก็น้อย สามตัว
นับไปไว้แน่อยากเบิ่งนี่บ่
สี่ตัว ห้าตัว หกตัวพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่เติบเดี๋ยวตัวที่หกพี่น้องผม
เจ็ดตัวพี่น้อง แปดตัว เก้าตัว
เก้าตัว
สิบตัวนี่คือตัวนี้หน่อยพี่น้องตัวก็จะเขียน สิบเอ็ด
เด้อพี่น้องนี่ลายเติบพี่น้องพอได้ปิ้งพอได้ป่น
สิบสอง
ต้มสุกเด้อบักฮัมเด้อ บ่ช่วยนี่ดิหัวขา
สิบสามตัวลูกมัน
เบิดบ่
เบิดพี่น้องเลย
ได้สิบสามตัวพี่น้องครับเป็นสิบหกตัวครั้งเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย
ได้สิบสามตัว ตัวมันคือ สิบหก เบ็ดลอยลังเลย ประมาณเก้าสิบปลายแค่ร้อย
เอานะพี่น้อง
ได้ทำไร นี่นะพอกินเยอะ
พอได้พอได้ ต้มพอได้ปิ้งพี่น้อง
ปิดไว้ก่อน ก่อนนะ
ปิดไว้ เอานะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันเบิดเลยเด้เนาะ
อืมไม่น่า
มื้อหน้าพบพ้อกันใหม่พี่น้องขอขอบใจสบายดี